สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จะพาทุกๆคนนะคะไปเก็บของขวัญที่บ้านเกรกกันนะคะ ซึ่งในเทศกาลแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าหากใครที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้ไปรับของขวัญที่บ้านเกรกนะคะ เข้าไปรับด่วนเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาจะแจกถึงวันที่ 24 เท่านั้นนะคะ ถ้าหากเลยวันที่ 14 ไปแล้วเป็นวันที่ 25 วันคริสต์มาสใช่ไหม คือเขาจะไม่แจกแล้วนะคะ ใครช้ากว่าวันที่ 14 คือจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะจะมาเตือนทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปเก็บของขวัญนะคะ ไปพร้อมๆกันกับพี่เลยนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยต้องรีบเลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปบ้านเกรกคือต้องรีบเข้าไปเก็บของขวัญเลยนะ เพราะทุกคนบอกว่า คือ เริ่มรวนแล้วพี่เริ่มรวนแล้ว คือแบบว่าของดีมากไปเก็บพร้อมๆกันเลยทุกคน อย่าได้ลืมเชียวนะน้องๆ และตอนนี้พี่ก็เก็บมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อะไรเนี่ย 15 นี่ คือของดีๆทั้งนั้นแหละทุกคน มันไม่ควรจะพลาดไง เก็บไปรัวๆ เก็บไปรัวๆ เฮ้ย อันนี้พี่อยากได้มากเลยอะ ตอนนี้พี่กำลังสะสมเชอรี่ หรือว่า มันคือต้นอะไรอะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่แล้วกันนะ ไอเนี่ย ไอที่เราต้องสะสมเพื่อมาแลกของพวกนี้พี่อยากได้ พี่จะเอาของทุกอย่างนะคะมาเพื่อที่แบบว่า อยากแต่งแบบว่าคริสต์มาสปีใหม่แบบปังๆนะคะทุกคน ไม่เอา อันนี้ก็คือ น่ารักกรุบกริบ เฮ้ยนี่พี่เก็บหมดแล้วเหรอ นี่ 14 หาดูดีๆนะทุกคนนะ ใครยังไม่ได้เก็บไปเก็บเลยนะ เดี๋ยวไม่ได้นะ มีเพชรด้วยนะ พี่จะบอกให้ แต่บอกว่า เหมือนปีที่แล้วอ่ะ ช่วงคริสต์มาสอ่ะ จะได้ของแต่งด้วยนะ แล้วปีนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่มีของแต่งเลยอะ แบบว่าเฮเดหิวเงินหรือเปล่าอะคะ แบบ ของแต่งไม่มี แล้วของแต่งส่วนใหญ่ก็คือ ต้องไปผลิตของขวัญ หรือว่าจะต้องแบบแลกมาด้วยแบบหยาดเหงื่อแรงกายของเราอะทุกคน หรือว่าการเติมเพชรอย่างเงี้ย ไม่น่ารักเลย แล้วก็ ในปีนี้อ่ะ ไม่มีของขวัญคอลเลกชันใหม่ เอ้ย ไม่มีของแต่งฟาร์มคอลเลกชันใหม่เข้ามาเลยใช่ไหม เหมือนคลิปที่แล้วที่พี่ลงไปอ่ะ ไม่มีคอลเลกชันใหม่เข้ามาเลยอ่ะ มีอันเดิมเหมือนปีที่แล้วอ่ะ พี่ก็รู้สึก fail อยู่นะ เราจะต้องสะสมไหมอ่ะ ซึ่งมันไม่มีอ่ะ เขาก็แบบจะให้เราเติมเพชรอย่างเดียวเลยอ่ะ เราถึงจะได้มา เซ็งอ่ะ เก็บของฟรีไปก่อนละกัน นี่มีรั้วคริสต์มาสด้วย คริสต์มาสหมดแล้ว หมดแล้วทุกคน โอเคพี่เก็บหมดแล้วนะคะ แต่ว่าฟาร์มใหญ่พี่ก็คือไม่เคยพลาด คือพี่มีอยู่ 5-6 ฟาร์มอะพี่เก็บทุกๆฟาร์มเลยนะ ไม่ให้เหลือเลยนะ เพราะว่าของฟรีนะคะ ทุกคนรีบๆมาตำกันนะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เพราะว่า 24 เขาก็จะไม่ให้เก็บแล้วนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็แค่เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่พี่มาลงเพื่อเตือนสติเตือนใจน้องๆคนไหนนะคะ ที่ชอบดูพี่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปเกมตัวเองเลยนะคะ แบบดูเฉยๆไม่เคยเข้าไปนะคะ เข้าไปเลยนะ ฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยมันก็เก็บได้หมดนะ อย่าได้พลาดเลยนะในนาทีนี้นะคะ ทุกคน โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ เดี๋ยวมาดูว่า EP หน้าพี่จะนำอะไรมาฝากทุกๆคนอีกนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปหาต้นเชอรี่ไปหาของส่งลงเรือก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าพี่กำลังเร่งนะคะ หาของขวัญปีใหม่มาแต่งที่ฟาร์มใหญ่นะคะ ให้ดูสดสวยงดงามเหมาะกับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย